เป้าหมายก็ว่าจะได้กินปลาเขื่อนนะ ไก่ก็ซื้อมาแต่จะกินปลาเขื่อนเลย ไม่มีอะไรตอดเลยเป็นว่านี่
แม่นกำลังนี่แหละกำลังจะเปลี่ยนมุม
บ่หมานครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าลิ้นบ่ก่านครับ เอาเปลี่ยนไม้ครับ มารอลุ้นกันต่อจะได้กินปลาไหมวันนี้แคมป์อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำใช่ไหมนี่ เขาเรียกว่าห้วยสงสัยใช่ไหม ชื่อจริงมันชื่ออะไรยังไม่รู้เลย เขาเรียกว่าห้วยสงสัย
อ่างเก็บน้ำห้วยสงสัย
อ่างเก็บน้ำไม่ได้ปลาเลยครับมันจะกินปลาเขื่อนไม่ได้กินแล้ววันนี้ เดี๋ยวต้องไปซื้อปลาตลาดแล้วแหละ
ได้เลยนี่
ใช้เทคโนโลยีในการเรียน ออนไลน์อยู่นะครับ คุณครูก็อยู่ในกลุ่มกวนด้วยเล่นเกมเหมือนกันครูอะ
ตั้งซื้อฟอนออมโพนเด้อ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลข เรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัล
สำหรับวันนี้นะครับครัวโสร่งของเราเนาะ วันนี้จัดแคมป์ที่สงสัยแคมป์วันนี้มีเมนูต้มไก่บ้าน อันนี้เป็นเนื้อไก่บ้านนะสับเรียบร้อยแล้ว ไก่บ้านของแท้เลย มันจะได้สดร้อนๆกัน บรรยากาศดีมากครับที่สงสัยแคมป์วันนี้ สำหรับโสร่งออนทัวร์นานๆมาทัวร์ทีต้มไก่ครับสดคอแห้งแน่นอนแล้วหม้ออีแม่ครับหม้ออีแม่หม้อดำๆนี่ ทำกับข้าวแซ่บขนาดนี้มะขามเปียกครับใส่ลงไปเลย โอ้ ยอดแล้ว เดือดแล้วครับมา ใส่ไก่บ้านเลยโอ้ยปุ๊บ บุ๊บ มันต้องอย่างนี้ครับวิถีอีสานครับกินอยู่แบบบ้านๆเรา นะไม่ต้องไปพึ่งพาหมูกระทงหมูกระทะอะไรพวกนั้นนะผมไม่คุยด้วยนะครับ ผงนัวครับเติมลงไปเลย
นี่มันจะไปอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ไอ้ตัวโน้นด้วย ยกดึงขึ้นมาข้างหน้าให้มันหลบเขี้ยวนิดนึง ยกให้มันลดเขี้ยวนี่ยกอย่างเงี้ย
แก่ร้อนในกระหายน้ำนะครับ ทานแล้วชุ่มคอ ขี่ลักเงียกล้องขี่ก็ขี่ก็เขาวันวาน ตักออกนะ แม่บ้านนะครับก็หุงข้าวเหนียวแล้ว โอ้หอมมากครับนี่ ยังไม่ได้ใส่สมุนไพรเดี๋ยวเราไปใส่สมุนไพรก่อน เต้ยเต้ยเต้ยมาใส่สมุนไพรหน่อยเร็ว เดือดแล้วเนี่ยบุ๊บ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 เลยเนี่ยนี่เรียกว่ากัญชงเนาะ ใบกัญชงนะครับ นี่ก็ปลูก ตาม
หูดเลยบ่
บ้านเรือนทั่วๆไปแล้วแหละทุกวันนี้
หูดเลยเดี๋ยวบ่
ไม่ใช่กัญชาหูดเลยวะ เอาลองหูดดู ใส่ยกกลางเลย ผมว่าใส่ยกกลางเลยนี่
ยกกลางเลยนะ
กลางมันก็อร่อยเหมือนกัน
หักหน่อยก็ได้
นี่ครับเพิ่มรสชาติให้อาหาร ถ้าไม่มีก็เอาใบหม่อนใบมอนก็ได้นะอีสานเรียกใบมอนใส่ลงไปนี่
แต่อันนี้ไม่มีใบหมอนมันออกฤทธิ์แล้ว
รอให้ น้ำร้อนกับ ตัวใบกัญชงเนี่ยให้มันทำปฏิกิริยาสักหน่อยนะจะได้ ออกสารกระตุ้นให้เรา เพิ่มความอยาก เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะครับ สมุนไพรไทยที่ไหนก็มีแล้วทุกวันนี้ หัวคำ
ไป
อันนี้มีดซื้อมาใหม่นี่เอฟมาใหม่นี่ ตัวนี้สันหนา5 มิลเลยนะ หนามากเลยสวยนะครับตัวนี้ซื้อมา นี่ดูลายครับ สุดยอดเลย 1,300 บาทต่อแล้วต่ออีกจนเจ้าของเขารำคาญก็เลยขายให้ ใช้ดีครับหนักสับกระดูกได้ กระดูกวัวสับได้เลยเนี่ยสบาย สวยครับ น้ำหนักใช้ได้เลย ทำครัวครับ เดือดแล้ว สุดยอดหอมมากหอมมาก สักพักก็จะได้เสิร์ฟแล้ว ซดน้ำซุปไปก่อนร้อนๆวันนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อันนั้นที่ร้อยเราไปบ่
ชุ่มคอ
เสาท่าพัน
อันนี้ก็มาแล้วนะไฟประดับนี่อันนี้สายบิวตี้นะครับอันนี้เต้ยบิวตี้อันนี้สายหมอลำ
บิวตี้ฟูล
สายหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้เป็นคอนฟอยนะครับนี่ทีมคอนฟอย ทีมงานยายแหลมหรือเปล่าเนี่ย
ยายแหลมครับ
ยายแหลมทองฟ้าสะอื้น นี่มาติดตั้งไฟประดับเต็นท์ให้ ทีมงาน จะย้อนหลังเก้าดาวกันแล้วเนี่ยจะนับถอยหลังกันแล้วเนี่ย ย้อนมาดูต้มไก่ก่อน <laughs> อันนี้ทะเลาะกันโทรศัพท์แล้วครับ นี่ โว้หอมห่วยๆเลย คักๆนี่อันนี้เมนูเสริมใช่ไหมนี่
มันเมนูเสริม
นี่ตำแตงนะครับสำหรับคนอกหักหวยใต้ดินแดกนะครับนะกินตำแตงไปก่อน แล้วก็ อย่างนี้หมูกระทะบ่มานี่เมนูอย่างนี้นี่
หมูกระทะ
โอ้หมูกระทะ
แจ่วฮ้อน
หมูกระทะเจียวฮ้อน มาแคมป์นี่ต้องหุงข้าวเหนียวครับนี่มาไปแล้วนี่ ขาดบ่ได้ได้ข้าวไหม้นี่ มาแคมป์ทั้งทีนานๆเนี่ยต้องกินข้าวใหม่ช่วงนี้ นะหุงข้าวเหนียวตำบักหุ่งต้มไก่ สงสัยครับ ก็เลยมานี่แหละ บรรยากาศก็ดีนะนี่แคมป์เอียงวะ เอียงวะแคมป์ มันก็คือจุดกลางเต็นท์นี่แหละครับ จุดกลางเต็นท์ อยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ก็บรรยากาศดีจริงๆเลย ร่มรื่นดีครับมีต้นไม้มี อ่างเก็บน้ำบรรยากาศดีมากเลยร่มรื่นครับเสียงนกเสียงกาเนี่ยมีวิวภูเขาด้วย จริงเราก็ไม่สนับสนุนให้ดื่มเหล้านะแต่ว่าบรรยากาศดีมันก็ขาดเหล้าไม่ได้นี่คือปัญหาหลัก นะ Happy Birthday ครับผม ภาษาออฟโรดนะครับ Happy Birthday ก็ มีความสุขครับชนแก้วกันทุกวัน ตอนนี้อาจจะเติมน้ำอีกหน่อยนะตอนนี้น้ำมันบวกไปเยอะเลยนี่ เพราะว่าเมนูนี้ต้อง น้ำเน้นน้ำนะครับ ว่าแล้วก็อยู่ใกล้เขื่อนครับเรียบร้อย เน้นๆครับผม เบิ่งต้มไก่ก่อนพี่น้องโอ้เบิ่งน้ำซุป ปื๊ดมันไก่บ้านนี่ เนี่ยมันไก่บ้านซิมก่อน คืออยู่หอดเลยวะ หอมแท้ มานัวหัก สุดยอดเลย หอมครับโอ้
ยับเยินยับเยิน
เนี่ยอาญาศีลว่ะ ใบกัญชง สุดยอดครับแซ่บครับ
ไม่มีรสดี
เติมเกลือหน่อย บ่มีกระเสียบ มีกระเสียบครับเปื่อยยังนี่อาจจะเปื่อยแล้วนะนี่
แล้วมัน
โอเค ยกออกได้เลยนี่ แม่ครัวซิม อร่อยไหม
อืม อร่อยเจ๊อร่อยแล้วอร่อยแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอรู้เรื่อง ปงปงบ่นี่ปง ได้เวลาปงแล้วเด้อ กว้าง ครับพี่น้องสดหัวผมหัวไงไปแล้วบ่เนี่ย ไปเตรียมเสิร์ฟบาดนี่ พอแล้วพอแล้วครับ จองเด้อนี่ ดากมัน ของเสียบตัวนี้ มันไก่บ้านครับกำลังแตกมันเลย ต่อ ก็กำลังกินพี่น้องเอ้ย หนวดน้อยน่ารักกระทัดรัดดีจัง หั่นแม่นั่นไหม ผักซี่ไปเรื่อยไหม ของแท้ครับ จุบใส่รวด โอเครู้เรื่อง สุดยอดเลย เร็ว เอาถ้วยเอาช้อนมาเด้อ ถ้วยช้อนมา ภาษาไทยเรียกว่าใบยี่หร่า
มันบ่แม่นใบยี่หร่าใบกะเพราคือ
นี่ไหม อีสานเอิ้นกะเพราควายนี่ ใส่แกงใส่อ่อม
กะเพราควย
ซีน อ่อมใส่ซีนเนาะ
กะเพราควย
ซีนควาย <laughs> ซีนควายซีนงัวเครื่องในนี่ แกงป่าก็ได้นี่สุดยอดเลยนี่ หอมกุ๊บถีบเลย ได้เวลาแล้วครับบัดนี้ ต้มไก่บ้าน
บ่คือยังเซียนแหม
กินร้อนช้อนกลางครับ
บ่คือยังเซียนลังแหม มาเด้อ เอา
บอกเดี๋ยวนายมาให้กินข้าวกินปลาปลามากินข้าว
สดตรงนี้บัดนี้ หอนๆ
มีดนะ
โอ้นัวหัก หวานจวดเลย
นี่ได้ของดี
เจ้าคือหมานพ่อใหญ่
<laughs> มาได้นักเนาะ
ตกป่าประมาณแต่ว่าตักในถ้วยมันหมานคนนี้
ห่อนบ่ฮะ
เอา Happy birthday
ทำเบอร์เดย์ยังกำลังจะกินไตไก่อยู่เนี่ย
เอา Happy birthday ก่อน Happy birthday to you
ว้ายของดีคือกันเนี่ย
โอ้หมานตัวนี้มะขามมันพิจิบูลตัวนี้ ลองเด้ออันดากนี่ เลี้ยงไว้ตัวโดนเลยดิ น้ำใสๆอย่างเงี้ยมันสุดยอดเลยเนี่ย ความเข้มข้นเนี่ยมันอยู่ในน้ำซุป
ที่จริงเสาเป็ดเขาปลูกเขาไปงัดขาเสาเป็ดเขาออกเขาเอาเป็ดไปวาง
สุดยอดเลยครับ กับบรรยากาศ สงสัยแคมป์
ยังสงสัยอยู่
สงสัยอยู่
ใครเป็นคนตั้งชื่อ ห้วยสงสัยเนี่ย
ก็ยังสงสัยอยู่ว่าผู้ใดตัก
ผ่าไอ้นั่น ปกอีกเทือนึงน่ะ
เริ่มต้นกับสตาร์ท
ก็อันนี้ปลูกก่อนจังไดก่อนเทหินเนี่ย
เต็นท์หลังบ่กี่บาท
กันบ่
โอ้ขอบคุณครับผม หลานชายผู้น่ารัก Happy Birthday ครับ นะถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องโสร่งออนทัวร์ครับนานๆมีทัวร์ทีมาติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับนะ กับกิจกรรมดีๆช่วงวันหยุด ตอนนี้ อาทิตย์ก็อัสดงแล้ว บายบายลาไปก่อนครับผมทักทายไว้สวัสดีครับ